เลิกทนกับชีวิตที่คุณไม่พอใจ การที่เราตัดสินใจเริ่มเปลี่ยนแปลง เกิดจากการที่เราเลิกทน นั่นแปลว่า ตราบใดที่เรายังทน ย่อมจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่างาน เงิน ความสัมพันธ์ และชีวิตแย่ๆ จะเป็นเช่นนี้ตลอดไป เพราะคนเดียวที่เปลี่ยนแปลงมันได้ คือตัวเราเอง แต่จุดเริ่มต้นคือ เรายังต้องยอมรับว่าเราไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ และไม่เลือกที่จะทน เหตุผลที่คนมากมายเลือกจะทนกับชีวิต หรือบางเรื่องในชีวิตที่จะทำให้พวกเขาไม่มีความสุข อาจเพราะความกลัว เช่น คุณรู้ว่าบางสิ่งไม่ดีพอ แต่ก็กลัวตัวเองจะไม่คู่ควรกับสิ่งที่ดีมาก และการคิดถึงสิ่งที่ดีกว่าเป็นแค่การเพ้อฝันไม่มีทางเป็นไปได้ หรือเกิดขึ้นจริงในชีวิตคุณ ดังนั้น คุณควรอยู่กับความจริง แม้จะไม่มีความสุขกับมัน ก็ต้องพยายามยอมรับให้ได้ หรือคุณอยากเปลี่ยนแปลง แต่ก็กลัวความไม่เหมือนเดิม กลัวที่จะต้องปรับตัวเองเข้าหาสิ่งใหม่ ซึ่งมันน่ากลัวสำหรับคุณ คุณรู้สึกดีที่จะอยู่กับสิ่งเดิมๆตลอดเวลา แม้สิ่งนั้นจะแย่ แต่คุณก็ขอเลือกความสบายใจ ดีกว่าความเปลี่ยนแปลง หรือคุณอยากก้าวออกจากจุดที่ยืนอยู่ อยากไปเริ่มสิ่งใหม่ ลองสิ่งใหม่ แต่ก็กลัวล้มเหลว กลัวไม่ใช่อย่างที่คิด ถ้าออกไปแล้วทุกอย่างแย่จะเป็นยังไง คุณต้องการความเปลี่ยนแปลงใจจะขาด แต่คุณก็ต้องการความแน่นอนว่าทุกอย่างจะดีอย่างที่คิด คุณกล้าเปลี่ยนแปลง แต่คุณไม่กล้าเสี่ยงกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลง สุดท้ายคุณก็เลือกอยู่ที่เดิม อย่ากลัวล้มเหลว กลัวติดอยู่ที่เดิมดีกว่า อีกประโยคที่ฉันพยายามจำให้ขึ้นใจ เพราะจริงยิ่งกว่าจริง ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดน่ากลัวเท่ากับการติดอยู่ที่เดิม โดยเฉพาะการติดอยู่ที่เดิมกับสิ่งแย่ๆ ยอมแย่กว่าการไปข้างหน้า แล้วไปเจอสิ่งแย่ๆ เพราะอย่างน้อยคุณก็ไปข้างหน้า และสิ่งแย่ๆนั้นก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุด คุณต้องไปข้างหน้าต่อ จนกระทั่งคุณได้เจอสิ่งดีๆ เพราะถ้าไม่เจอสิ่งดีๆ คุณก็ไม่หยุด คุณไม่มีวันได้สิ่งที่คุณพอใจในชีวิต ถ้าคุณไม่ยอมรับว่าคุณกำลังทนกับสิ่งที่คุณไม่พอใจ มีคนกล่าวว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือการเปลี่ยนแปลง จะนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เพราะการเปลี่ยนแปลงเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ของคุณ ไม่ว่าบนเส้นทางของคุณจะเจออะไร แต่สิ่งที่ดีกว่าย่อมรอคุณอยู่ที่จุดหมายปลายทาง เพราะคุณจะเลือกหยุดที่จุดนั้น แต่จุดเริ่มต้นนั้นจะเกิดขึ้นได้ เมื่อคุณเลือกที่จะไม่ทนอีกต่อไป เมื่อคุณรู้อำนาจของตัวเองว่าคุณเดินออกจากสิ่งที่คุณไม่พอใจไปหาสิ่งที่คุณต้องการได้ทุกเมื่อ แม้ต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่คุณพร้อมจะแลกดีกว่าต้องทนอยู่กับสิ่งที่คุณไม่ต้องการไปตลอดชีวิต ถ้าคุณมีความทะเยอทะยาน คุณจะคิดหาทางไขว่คว้าสิ่งที่คุณต้องการตลอดเวลา ไม่ว่าจะงานที่ดีกว่า เงินที่ดีกว่า ความสัมพันธ์ที่ดีกว่า และชีวิตที่ดีกว่า จำกฎไว้อีกข้อว่า ทน ไม่ใช่ทางเลือกของชีวิตคุณอะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่ทน คุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณได้ออกจากตรงนั้น และนั่นคือช่วงเวลาเดียวที่คุณจะทน คือตอนที่คุณกำลังวางแผนและพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงมัน โคโค่ ชาแนล ผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เธอทำและเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลกล่าวว่า ชีวิตไม่ทำให้ฉันพอใจ ฉันเลยสร้างมันขึ้นมาในแบบที่ฉันต้องการ ใช่ นี่คือวิธีคิดแบบคนที่สำเร็จและรวย ทำไมคุณต้องยอมจำนนและทน เมื่อคุณมีอำนาจที่จะสร้างและเปลี่ยนแปลง คุณต้องการอะไรมากที่สุดในชีวิต งาน เงิน ความสัมพันธ์ ชีวิตแบบไหนที่คุณพอใจ ตอบตัวเองแล้วทำอะไรสักอย่างกับมัน ทุกสิ่งที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลง มีบางสิ่งที่คุณเริ่มได้เดี๋ยวนี้ คุณแค่ต้องตัดสินใจทำในสิ่งที่คุณกลัวเล็กน้อย และเชื่อว่านี่คือการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิต